ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะ มาครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตหน้าร้านนะครับ นี่ฮะ มีรถเข้าหลายคันเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวอยู่ก็ มีหลายคันนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวเลยนะฮะ บางทีช่องมาวินไปซื้ออย่างนี้นะครับก็เอาเข้ามาก่อนแล้วผมยังไม่ได้กลับเข้าร้านอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับเดือน มิถุนาครับเดือนมิถุนา นี่ฮะ มาครับผม มาดูกันเลยครับของรถเข้าเยอะมากเลยครับเดือนที่แล้วซื้ออย่างเดียวเลยครับไม่ได้ขายเลย ไม่ได้ขายรถสักคันไม่ได้ขาย เครื่องนะครับพวกเครื่องก็ พอได้ขายบ้างนะครับ แต่เรามาดูครับวันนี้นะ ว่ามันจะมีเครื่องตัวไหนเหลือบ้างแล้วว่ารถคันไหนที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวมันจะมีข้างใน ร้านในนะครับร้านเก่าก็มีนะฮะยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับว่ามันมีรถคันไหนบ้างนะครับผม มาครับผม เริ่มจากหน้าร้านเลยครับขี่ผ่านมาเส้น หนองแปนบ้านบ่อนะครับอยู่ติดถนนดำเลยนะครับ นี่ฮะจะเห็นแมคโครตัวนี้เลยครับ กาโต้ครับนี่ฮะ มาใหม่ครับกาโต้ตัวนี้นะฮะ คันนี้ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะตัวนี้นะ นี่ฮะ ประมาณ150ประมาณนี้ครับคันนี้เทียบเท่าของโคมัสุนะฮะ150ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ทำงานได้ไหมครับตัวนี้ทำงานไม่ได้ครับไม่มีกำลังนะครับแต่เดินหน้าถอยหลังแล้วก็ทำงานแบบ ระบบมันทำงานได้หมดแต่ไม่มีกำลังนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุ ไหนนะฮะแต่เจ้าของเดิมเขาบอกว่า control นะฮะ control มันน้ำมันมันซึมเขาบอกไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับมาตัวนี้เป็นเครื่องมิตซู 6D14 เทอร์โบนะครับตัวนี้ กาโต้คันนี้นะครับ มาครับยางก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับถามเข้ามาเยอะกันเลยเกินนะครับยางก็ เข้าหน้างานก็อาจจะร่อยหรอนะครับนะฮะวันนี้ผมใช้เป็น มุมกล้องแบบกว้างๆเลยนะฮะ อยู่ร้านครับเพิ่งมาอยู่วันนี้แล้วครับผม ยางก็โทรมาสอบถามนะครับดูว่าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเล่นได้ครับผม ส่วนเครื่องตัวนี้ไม่มีสักตัวเลยนะครับในโกดังตัวนี้นะยังไม่ได้มาเก็บเลยแต่มันก็ไม่มี ให้เก็บเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเครื่องมันก็ยกลงมาก็ได้ขายเลยนะครับเพราะว่าไปใส่โกดัง เก่าก็ขายไปเรื่อยๆนะครับพวกเครื่อง6สูบก็6สูบเล็กนะครับจะหมดแล้วนะฮะ นี่ฮะอุดรบึงกาฬครับเบอร์11นะครับสาย225ครับมาแล้วนะครับมาเมื่อคืนนี้ครับผม ไปลากเอามานะครับคันนี้ มีทะเบียนครับมีทะเบียน ถอนประกอบการเรียบร้อยครับแล้วก็ แจ้งจอดแล้วนะครับทะเบียนตัวนี้แต่น้ำมันเครื่อง ลงหม้อน้ำนะครับ ก็ลองไปเช็คกันอีกทีหนึ่งนะครับเจ้าของก็บอกว่า ซินนะครับซินมันหลุด ซินออยน้ำนะครับน้ำมันเลยทำให้ เข้าเครื่องครับมี2ปัจจัยนะครับบางทีก็เสื้อแตกครับ บางทีก็ส่วนมากก็จะเป็นพวก ซินนะครับซินมันแบบว่าซินลูกซิน ซินตรงอันนั้นมันปิ้นนะครับมันก็เลยทำให้ น้ำมันมันเข้าเครื่องนะครับไปคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายละเอียดละเอียดหน่อยครับช้าๆไปช้าๆครับวันนี้นะฮะมีขาตั้งกล้องนะครับวันนี้ขากันสั่นนะครับเลยใช้มุมกว้างนะครับ เนี่ยอันนี้ตัวนี้ PO9 ครับ PO9 วันนี้ออกไปตัวหนึ่งนะครับ EP 100ไปส่งแล้วครับ นะฮะส่งลูกค้าอุบลนะครับอันนี้ EP PF ครับ เครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนั้นก็ EP ครับ EP อยู่เหลือประมาณ 3-4 ตัวครับตอนนี้ นะฮะช่วงไหนเข้า EP ก็ EP อย่างนั้นแหละครับ เข้ามาเยอะเลยเกิน ช่วงไหน PO9 ก็เข้า PO9 แบบนิสสันก็เข้านิสสันนะครับ ถ้าไม่ได้ขายก็ไม่ได้ขายเลยนะครับเหมือนมันจะ ยังไงล่ะเรียกลูกเรียกหลานนะครับถ้าได้ขายปุ๊บเนี่ยโอ้โหไปต่อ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 กันเลยนะครับ นี่ฮะ นำเสนอครับอีกตัวหนึ่งครับเป็น รถตักครับโอ้โหระบบไฮดรอลิก2คันแล้วครับมีแมคโครกับรถตักครับ นะฮะ โอ้ช่วงฝนใกล้จะตกแล้วครับ <laughs> ฝนใกล้จะตกแล้วครับช่วงนี้นะฮะเริ่มครึ้มๆแล้ว SD 20ครับ ผมมาสู่ครับตัวนี้ พวกระบบซินพวกอะไรไม่ค่อยซึมนะเท่าไหร่นะครับแต่ ผมเติมน้ำเข้าไปแล้วว่าจะลองสตาร์ท น้ำออกท่อไอเสียครับ <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ น่าจะได้ยกทิ้งนะครับเครื่องตัวนี้เครื่องมันไม่ดีเลยพอเปิดท้องอ่างดูแล้ว น้ำลงนะครับน้ำลงท้องอ่างเลยเครื่องตัวนี้น่าจะ ได้กลับคืนบ้านเก่าแน่นอนเลยครับเดี๋ยวลองมาดูครับนี่ฮะ ตัวนี้ทุกทูครับ ตัวนี้ผมเปิด เอา17 75,000แล้วกันครับนะฮะ น้ำหนักคุณว่ากี่ตันแล้วครับนะฮะโอ้ฝนตกแล้วครับโอ้จะถ่ายเสร็จไหมเนี่ย โอ้ตกแล้วครับ ตายเลยทีนี้ นะฮะ EP 100ครับ โอ้ฝนตกครับเดี๋ยว ให้ฝนซาก่อนเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูครับ โอ้เดี๋ยวดูในโกดังก่อนก็ได้เนาะ อ่ะไป ในโกดังก็ไม่มีอะไรนะครับนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ มันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนยางนะครับยางขอบ15เหลือ10เส้นนะครับไปแล้ว14เส้นนะครับ มาก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เกียร์ล็อกกี้นะครับ ขาดนะครับมาเมื่อ วานนี้ก็ถอดขายนะครับเกียร์ล็อกกี้6 speed นะครับ175นะครับ เกียร์ที่มาจากรถโตโยต้าหัวยาวโบราณนะครับขายแล้วนะครับโอ้โหเปิดออกมาสวยมากเลยครับเกียร์ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินตรงไปดูเครื่องตรงนั้นครับ เนี่ย ของ ละเกียดละกามากเลยครับช่วงนี้ นะฮะ เครื่องรื้อก็ตากฝนเหมือนเดิมครับที่แรกว่าจะเอาไป ไว้ในโกดัง ไม่ได้ไปไว้แล้วครับผม ตากฝนเหมือนเดิม มา เดี๋ยวมาดู เครื่อง ใหญ่ๆครับช่วงนี้มีเครื่องใหญ่ๆครับ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็มีอยู่ครับมีพี่เขยออกไปส่งเครื่องครับส่งเครื่อง โอ้จะวิ่งออกไปได้ไหมครับเนี่ยฝนตกแรงมากเลย นะ โอ้ มาต่อครับ เดี๋ยวในโกดังก่อนนะครับเดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนไม่รู้จะหยุดง่ายไหมวะดำกุ้มุ่มเลย มาดูเครื่อง 2-3 ตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้เป็น EP ครับ EP ยังไม่ได้ล้างเลย เนี่ยเครื่องพังครับ EP 100นี่ครับมาแล้วตัวนี้ แดงๆเลย เป็นเครื่อง 6WA ครับ360ครับตัวนี้เนี่ยฮะ ดูครับ สดมากครับผมตัวนี้ เนี่ยฮะ 6WA ครับ เนี่ยฮะ สวยๆเลยครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องเยิ้มเลยอ่ะนะฮะ เนี่ย3 600เอ้ย360ครับ เนี่ย แล้วก็อีกตัวนี้ครับ โอ้ฝนตก ตัวนี้เป็น ฮีโน่ครับ K13C ครับนี่ฮะ K13C ครับคันนี้มาจาก รถ บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์จันทร์นะครับคันนี้ นี่ฮะ สวยครับตัวนี้ก็สวย แต่มันจอดนานนะครับตัวนี้มันจะมี เนี่ยตัวนี้รั่วครับ ตรงนี้รั่วแล้วก็ เนี่ยแป๊บตรงนี้ครับ มันเข้าสนิมแล้วครับ เข้าสนิมมันทำให้รั่วครับรถจอดนาน นะ 6BD ครับตากฝนอยู่นะเครื่องดีเลยตัวนั้นมาจากโคราชนะ เนี่ยตัวนี้เป็น 6WA ครับยังอยู่ครับ 6WA เนี่ย 6WA ก็เครื่อง ยังไม่เยิ้มเลยนะครับเครื่อง ถูกๆครับเครื่องตัวนี้ 65,000 เองเครื่องเกียร์ไม่มีใบคุมนะครับตัวนี้ นะมีเทอร์โบด้วย นะ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวฝนตกครับผมว่าไม่น่า ว่ามืดตื้อเลยเดี๋ยว พอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตตรงนู้นนะครับนะฮะรถข้างหลังก็เยอะนะครับแล้วก็อยู่ข้างในบ้านนะครับเครื่องตัวไหนที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตเครื่องยนต์ให้ดูนะครับไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ